ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่ 29 มิถุนาปี 2565 นะครับ วันนี้มาถ่ายทำเป็นครั้งที่ 2 นะครับ ที่ตลาดนัดทับทันจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
ของน้อย
สวัสดีครับลุงครับ เป็นไงบ้างครับขายมีดวันนี้ครับ เอามาน้อยเลยเนาะ
ของน้อย
ครับ
แต่ฝักสวย
ช่างมีดอยู่ที่ไหนนะครับ
วัดสิงห์ชัยนาท
วัดสิงห์ชัยนาทนะครับ มาทุกวันเนาะ
ครับ
ทุกวันพุธนะครับ
ทุกวันพุธครับ
แล้วมีราคาเท่าไหร่บ้างครับ แนะนำหน่อยนะครับ
มีราคา90 ถึง 250
90 ถึง 250นะครับ
มีฝักด้วย
ฝากด้วยราคาเท่าไหร่นะ
900
900นะครับ มีเบอร์โทรไหมครับ
มีครับ
ครับผม
063 0633427731
ครับผม โฆษณาเกี่ยวกับมีดลุงหน่อยครับ
ของเรารับประกันจริงบินหักเปลี่ยนได้จริงไม่ต้องกลัวเราขายประจำ
ครับผม
หักสองท่อนก็เปลี่ยนได้
ถ้าชำรุดเสียหายบินก็เอามาเปลี่ยนได้เลย
เอามาเปลี่ยนได้ใหม่ไม่ต้องเสียตังค์
ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ
ครับ
ทุกวันพุธนะครับ
ทุกวันพุธ
ครับผม ครับสวัสดีครับลุงครับ ตอนนี้ก็เวลา
ออกโทรทัศน์ซะแล้วคนขายมีด
7 โมงเช้านะครับ ก็เดี๋ยวชมบรรยากาศ ตลาดนัดควายทับทันนะครับ นะครับ ก็ ตอนนี้ก็มีพ่อค้า แล้วก็ผู้ซื้อมาก็หลายท่านเลยนะครับ เดี๋ยวติดตามดูเรื่อยๆเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูเรื่อยๆเลยนะครับ มาครับ ติดตามชมเลยนะครับ
ราคาเท่าไหร่นะ16
นี่ขายเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ขายเท่าไหร่นะครับ
ราคาร้องไว้45,000ครับ
ลองไว้45,000
45,000ครับ
ยกคู่เลยใช่ไหมครับ
ยกคู่ครับ45,000ครับตัวเมียทั้งคู่ครับ
ครับ ถ้ามีคนสนใจมีเบอร์โทรฝากไว้ไหมครับ
นี่ครับ 086 925 9449ชื่อการครับ
ครับ รับซื้อจากชาวบ้านด้วยไหมครับ
ครับ
รับซื้อด้วยเนาะ
ครับ
ครับ อยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่ใกล้ๆตลาดนั้นนี่แหละครับ
ใกล้ๆตลาดนัดครับ นี่นะครับ ตัวเมีย
ตัวเมียทั้งคู่ครับ
ตัวเมียทั้งคู่นะครับ
ราคา45,000ครับ ตัวละ22,500
ราคา20,000 กว่าบาทนะครับ ช่วงนี้ถ้าใครมีทุนทรัพย์เอาไปซื้อเลี้ยงไว้ได้เลยเนาะ อายุควายเท่าไหร่นะครับ
ควายอายุน่าจะ ถ่ายควันแล้วครับน่า ตัวนี้เขาบอกทับมาแล้วนะเจ้าของนะ
ครับ
ตัวนี้ไม่มั่นใจ
อ๋ออายุยังไม่มั่นใจเนาะ
ครับแต่ควายสาวยังไม่เคยมีลูกแหละแต่ถ้ามีพ่อคุมฝูงก็น่าจะท้องมานะ
ครับ อืม ควายแถวไหนนะครับ
ควาย นี่มันเราก็ไม่มั่นใจเราไปซื้อตามบ้านมาแหละแต่เขาซื้อมาเลี้ยงจากไหนเราไม่รู้นะ
อ๋อ ครับ ครับงั้นขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวเดินชม
ครับ
ดู ควายชุดต่อไปนะครับ ครับติดตามดูเรื่อยๆเลยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้เอามากี่ตัวนะครับ
มาสองแม่ครับเนี่ย
เอามาสองแม่นะครับ ลูกตัวผู้ตัวเมียครับ
คู่เลย
ผู้ทั้งคู่นะครับเปิดราคาไว้ที่อะไรนะครับ
นี่65ไอ้นู่น83
อันนี้65อันนี้
83
83นะครับ ควายที่ไหนนะครับ
ซื้อต่อเข้ามาอีกที
ซื้อต่อเข้ามาอีกทีเนาะ
แล้วก็เรามาเลี้ยงไว้พัก
อ๋อเป็นควายที่เราเลี้ยงเองใช่ไหมครับ
ใช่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 
พี่ชื่ออะไรนะครับ
จำลอง
จำลองนะครับมีเบอร์โทรไหมครับ
นี้ของลูกชายนะ
มีเบอร์โทรไหมครับ
084
084นะครับ
819
819
5076
5076บ้านอยู่ที่ไหนนะ
เนี่ยตามแถวเนี่ย
ที่ไหนนะ
ตามแถวตามแถว
ตาลแถวนะครับ
ตามแถวตามแถว
ครับยังไงถ้าใครสนใจ วันนี้ ถ้าไม่ได้ออกไปก็ทิ้งเบอร์โทรไว้เนาะ
อ่า ใช่ใช่ใช่ได้
ครับผมเพราะวันนี้ก็ ควายน้อยกว่าอาทิตย์ที่แล้วนะ
น้อยกว่าไหม
น้อยกว่าครับอาทิตย์ที่แล้วเยอะกว่านี้ครับ นี่ ขอวัดความสูงได้ไหมเนี่ย
ได้ไหมได้ไหม
อันนี้ฝากให้ลูกชายวัดให้หน่อย
หนึ่งวันได้เนาะ ตื่นหรือวะ ตื่น
ควายตื่นนะครับแป๊บเนาะ สูงอยู่เหมือนกันนะครับตก135นะครับ ก็ดูสูงเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยสูงเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย
คร่าวๆเนาะ
น่าจะวัดเลยมันวัดเป็นเกลียว ตื่น
ประมาณ130เนาะ
ใช่ใช่
ครับยังไงขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ
ลุงครับลุงครับราคาเท่าไหร่นะครับ
30,000 กว่าบาท
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
นะสองตัวละ
ตัวละใช่ไหมครับ
ตัวละ33,000
33,000กับอยู่ราวๆ30,000 กว่าบาทต่อรองกันได้เนาะ แล้วก็ตัวเมียทั้งคู่เลยใช่ไหม
คู่
ตัวผู้ทั้งคู่ใช่ไหมครับ อายุควายเท่าไหร่นะครับ
2 ปี
2 ปีเนาะควายบ้านนะครับ
ควายบ้าน
ฝากเบอร์โทรไว้นะครับลุง
เออ 089
089นะครับ
007
007
2620
2620อันนี้ก็เป็นลุงจุกนะครับอยู่บ้านดงแขวนนะครับ ก็ถ้าวันนี้ขายไม่ได้ก็ไปดูที่บ้านได้ใช่ไหมครับครับผมขอบคุณมากครับลุงครับ ขออนุญาตสอบถามหน่อยครับเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ
ตัวเนี้ย
ครับ
34,000
34,000นะครับ ตัวเมียตัวผู้นะครับตัวผู้นะครับ ขอวัดความสูงไว้ได้ไหมครับ อ๋อ635เนาะ มีเบอร์โทรไหมครับ มีเบอร์โทรไหมครับ <laughs>
ไม่มี
อยู่ที่ไหนนะครับ หนองมะเขือนะครับ รับซื้อด้วยหรือเปล่าครับ รับซื้อด้วยหรือเปล่า หรือเป็นเจ้าของเลี้ยงเองครับ
เลี้ยงเอง
อ๋อเลี้ยงเองนะครับ นี่นะครับบอกไว้ที่ไรนะฮะอีกทีนะ 34,000นะครับ แม่นี้ราคาเท่าไหร่นะครับ
เปรี้ยวครับ 45,000
อ๋อเปรียวนะครับ 45,000นะครับ
ครับผม
วัดความสูงได้ไหมครับ
ได้ครับได้เชื่อ
ความสูงนะครับ อยู่ประมาณ145เนาะ อายุควายประมาณเท่าไหร่นะครับ
ประมาณ5 ปีครับ
5 ปีเนาะ ขอเบอร์ติดต่อไว้หน่อยนะครับ
084
084
905
905
3486
3486ที่ชื่ออะไรนะครับ
ยอยักษ์
ยอยักษ์นะครับรับซื้อทางบ้านด้วยป่ะครับ
รับซื้อทางบ้านด้วยครับ
นะครับอยู่ในบริเวณอุทัยเนี่ยเนาะ
ครับอำเภอสว่างอารมณ์ครับ
อำเภอสว่างอารมณ์ครับผมยังไงเดี๋ยวถ้า ทางบ้านสนใจนะครับก็ติดต่อเบอร์พี่ยักษ์ได้เลยนะครับ ครับผมครับขอบคุณมากครับพี่ยักษ์ครับ
แม่ลูกจ้ะ
ครับสวัสดีครับอันนี้แม่ลูกนะครับ
แม่ลูกจ้ะ ลูกหยกขาวนะลูกผสมเทียมจ้ะ
อ๋อผสมเทียมใช่ไหมครับ อันนี้ ขอ ทราบชื่อหน่อยครับ
ชื่ออัมพรจ้ะ
อัมพรนะครับมีเบอร์โทรไหมครับ
087
087นะครับ
1955
4955 1955นะครับ
11788จ้ะ
788นะครับ รับซื้อจากชาวบ้านด้วยหรือเปล่า
รับซื้อจากชาวบ้านมาจ้ะ
อ๋อแล้วก็ยังรับซื้ออยู่เรื่อยๆใช่ไหม
จ้ะ
ครับ ถ้ามีใครสนใจก็ให้ติดต่อตามเบอร์โทรที่ให้เนาะ
ใช่จ้ะ
ครับอันนี้เปิดราคาเท่าไหร่อีกทีนะ
ลองไว้90,000จ้ะแม่ลูก
เท่าไหร่นะครับ
ลองไว้90,000แม่ลูก
ร้องไว้90,000แม่ลูกนะครับ ครับวัดได้ไหมเนี่ย
มันใช่วัดเปล่า
แป๊บจับไปเนาะ ใจเย็นนะแม่สาว
มันกลัว
โอ้ ตก140เลยนะ
130 กว่า
30กว่าใช่ไหมครับ
36อ่ะประมาณ36
136เนาะ อยู่
เนาะใช่ไหมเนี่ย จำได้เองมาซื้อขายอะไร
ครับยังไงขอบคุณมากครับพี่ครับ
จ้า
ครับสวัสดีครับ นี่ลูกนะครับ
ถือให้เฉยๆให้เราขายหมดแล้ว
ครับ สวัสดีครับเจนาครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวกำลังขายไม่ต้องกลัวหางไม่ดอกมานมก็สี่เต้า ไม่ต้อง บางหัวบางที่มีสองสามมีนะ
ตัวนี้ด้วยใช่ไหมครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับเจนาครับ เท่าไหร่นะฮะ 85,000ทั้งคู่ใช่ไหม
ยกคู่แฟน
ยกคู่ 85,000นะครับ
ตัวนี้ที่8
ตัวเมียทั้งคู่เลยปะเนี่ย
ใช่จ้ะ
อายุประมาณเท่าไหร่เนี่ย
น่าจะแบบไง2 ขวบ
ประมาณ2 ขวบเนาะ รับซื้อด้วยปะ
จ้ะซื้อด้วย
มีเบอร์โทรกันไหมเนี่ย
เดี๋ยวขอเบอร์โทรเจนา
อ๋อ อยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่อำเภอทับทันนะจ๊ะ
อำเภอทับทันเนาะ ก็ตอนนี้เผื่อชาวบ้านอยากบอกขายเนาะ
จ้ะ
จะได้ บอกเบอร์โทรให้เขาติดต่อไปซื้อที่บ้านเนาะ
ได้ได้ได้
เรียกเขาหน่อยเนาะขอเบอร์หน่อย
เอาไปถ้าเบอร์ขายก็086
เบอร์นี้ก็ได้086
086 20
20
71
71
220
220นะครับคุณอะไรนะฮะ
เจอึ่งชื่ออึ่ง
คุณอึ่งนะครับครับผมยังไงถ้าทางบ้านสนใจจะขายก็ติดต่อ
อ่า จ้ะ ได้
แม่ค้าอึ่งได้เลยนะครับ
จ้า
ครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
จ้าจ้า
ครับสวัสดีครับมาหาซื้อเหรอครับ
ครับ
มองเล็งได้หรือยังครับ
ยังเลยครับ
อ๋อช่วงนี้ควายถูกด้วยนะ
อืม
ไงเชิญชมต่อนะครับ
ครับครับ
สวัสดีครับลุงครับ
ครับ
ครับผมอันนี้
ว่าไงครับ
ขายราคาเท่าไหร่นะครับ
50,000ครับ ขายไม่ได้เลย
50,000 กี่ตัวเนี่ยตัวเดียว
สองตัวไม่ลูก
อ๋อแม่ลูกนะครับ อายุควายเท่าไหร่นะครับ
โอ้ ประมาณ ที่ผมก็จอดต่อตัวเขาดูว่าเขาเป็นว่า
อันนี้ควายลุงเองเหรอครับ
ไปเขาไม่ของผม
ควายเขาเนาะ
ของเขาจับเขามา
รับซื้อจากทางบ้านด้วยปะเนี่ยครับ
ผมไม่ได้ออกซื้อแล้วครับ
ไม่ได้ออกทุน
ไม่ได้ไปแล้วครับ
ครับผม เดี๋ยวตัวนี้ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยก็ได้ครับ
โอ้จำไม่ได้เบอร์โทรหลา
อ๋อ โอเคนะครับสวัสดีครับ
นู่นนั่นก็
สวัสดีครับป้าประจำครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผม วันนี้มาเจอป้าประจำที่ตลาดนัด ควายทับทันนะครับ
อ่า
วันนี้ป้ามากี่ตัวครับ
10 กว่าตัว
โอ้10 กว่าตัวเลยนะครับ
อ่า มีแม่เผือกเนี่ยตัวเนี้ย
นี่นะครับ มีตัวไหนแนะนำบ้างครับ
เปิดราคา นี่ท้อง
วันนี้ท้องนะครับอายุเท่าไหร่นะครับ
ประมาณ4 ปี
4 ปีนะครับ อันนี้
ลูกเจ้าเพิ่มโชค
จะเพิ่มโชคนะครับเปิดราคาไว้เท่าไหร่นะครับ
เพิ่มโชคเนี่ยมีใบมีหีลอด
ม ใบด้วยนะครับเนี่ยครับ
ท้อง 58,000ตัวเดียว
เปิดราคาไว้58,000นะครับ
ตัวเดียว
แล้วมีตัวอื่นอีกไหมครับที่แนะนำครับ
ไม่มีอันนี้เขาแนะนำไปแล้ว
ครับ
โดนช่องไปแล้วมีเนี่ยนางตัวหนึ่ง
นางตวงนะครับ
นาง35,000
นาง35,000นะครับ
ตัวเมีย
อายุควายเท่าไหร่นะครับ
8 เดือนเนี่ย
ประมาณ8 เดือนนะครับ
ค่ะ
ขอเบอร์โทรป้าประจำหน่อยครับ
081
081นะครับ
727
727
9726
9726นะครับ
สนใจติดต่อได้ค่ะ
ครับ สนใจติดต่อได้รับซื้อด้วยไหมครับ
ค่ะรับซื้อส่งเสร็จ
รับซื้อส่งเสร็จนะครับ
ค่ะ
ก็เข
ใกล้ๆเขต
ตอุทัยเขตที่เลี้ยงควายแถวนี้ก็รับซื้อเหมือนกันนะครับ
อ่า ใช่ใช่
ครับขอบคุณมากครับป้าประจำครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้ตัวผู้ตัวเมียนะครับ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้เนาะอายุเท่าไหร่นะครับ
ยุคปีกว่าครับ
ปีกว่าเนาะเสนอขายไปที่อะไรนะครับ
ขายไปแล้ว27
ขายไปแล้ว27ครับโอ้ราคาไม่แพงเลยเนาะ
ครับผม
รับซื้อด้วยไหมเนี่ย
รับซื้อครับ
อ๋อ มีเบอร์ไหมครับ
มีครับ
ขอเบอร์หน่อยครับ
090
090
462
462
6003
6003นะครับครับชื่ออะไรนะครับ
ชื่อจิครับ
รับซื้อในเขตอุทัยนี่ครับ
เคลไทยครับ
ครับ
กับใกล้เคียง
อ๋อครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ